เมื่อคุณเหนื่อยแห้งหมดแรง ดื่มม้าแดงเติมแรงสู้ ดื่มได้บ่อยตามต้องการ มีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง มีคาเฟอีนจากพืชกัวรานาจากบราซิล เครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink ม้าแดงพลัสมีจำหน่ายแล้วในปั๊มปตทจิฟฟี่ และ พี ที ทั่วประเทศ
สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนายเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าโอ้โหมีใครให้โหดกว่าเมสซี่หรือเปล่าครับอือหือตอนนี้ครับเลโอเนลเมสซี่ทำสถิติใหม่อีกแล้วครับทั้งยิงทั้งแอสซิสต์เนี่ยรวมกันในสโมสรครับครบ หนึ่งพัน ลูกพอดีนะครับอือหือสุดจริงๆครับ เราต้องบอกว่าเลโอเนลเมสซี่ครับทำอีกหนึ่งสถิติสุดโหดเลยครับหลังจากยิงในเกมลีกเอิงเมื่อคืนนี้ที่ช่วยให้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านเอาชนะนองไปสี่ประตูต่อสองนะครับ ต้องบอกเลยว่าประตูนี้ทำให้เมสซี่ครับยิงรวมกับแอสซิสต์เนี่ยในระดับสโมสรรวมเป็น หนึ่งพัน ประตูแล้วนะครับนับตั้งแต่มีส่วนร่วมกับประตูครั้งแรกของเขาเนี่ยเล่นที่บาร์เซโลนาเกือบ ยี่สิบ ปีนะเมสซี่เนี่ยทำไป เจ็ดร้อยหก ประตูรวมกับ สองร้อยเก้าสิบสี่ แอสซิสต์ให้กับบาร์เซโลนาแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงครับนับตั้งแต่ประเดิมสนามในปี สองพันสี่ เป็นต้นมานะโอ้โห บอกเลยว่าสถิตินี้ของเมสซี่ครับทำให้เขาเนี่ยทิ้งห่างคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งทำประตูรวมกับแอสซิสต์ให้กับสโมสรไป เก้าร้อยสามสิบสี่ ประตูนับตั้งแต่โรนัลโดขึ้นสู่ชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาล สองพันสอง สองพันสาม นะครับซึ่งน้อยกว่าเมสซี่อยู่ หกสิบหก ลูก สำหรับเมสซี่เนี่ยทำไปแล้ว สิบสอง ประตูแล้วก็ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนามเล่นลีกเอิงในฤดูกาลนี้ ยี่สิบ นัดนะครับอือหือสุดยอดจริงๆครับตอนนี้สร้างสถิติใหม่ครับโหดกว่าโหดอีกนะครับ ยิงแล้วก็แอสซิสต์จ่ายให้เพื่อนเนี่ยครบ หนึ่งพัน ลูกพอดีครับโอ้โหจะขนาดไหนกันเชียวสำหรับราชาเมสซี่คนนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวไปดูอีกคนนึงครับไม่น้อยหน้ากันครับประธานเอ็มบัปเป้ครับโอ้ตอนนี้ครับกลายเป็นดาวยิงสูงสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีนะครับมาฟังกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆฮะสุดยอดมากๆครับคริยันเอ็มบัปเป้หรือว่าประธานเป้คนนี้ครับกองหน้าความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยได้จารึกชื่อกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลประจำสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าประธานเอ็มบัปเป้ครับในวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เนี่ยลงเล่นเต็มเกมครับพร้อมทำไปหนึ่งประตูช่วยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยกันกลับตัวยิงผ่านมือของอาบอลลาฟงครับช่วยให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะนองไป สี่ ประตูต่อสองนั่นเลยทำให้ประธานเอ็มบัปเป้ครับยิงประตูในเกมทางการให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปแล้ว สองร้อยหนึ่ง ลูกนะครับจากจำนวนลงเล่น สองร้อยสี่สิบเจ็ด นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สถิติก่อนหน้านี้เป็นของเอดิสันกาวานี่ครับทำไป สองร้อย ประตูจาก สามร้อยหนึ่ง นัด ได้ถูกเอ็มบัปเป้เนี่ยยิงแซงเป็นที่เรียบร้อย แล้วสำหรับอันดับถัดๆลงมานะครับเป็นสลาตันอิบราโมวิชครับหนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตู เนย์ม่าร์หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูรวมไปถึงเปโดมิกูเอลเปาเลต้าครับหนึ่งร้อยเก้า ประตูด้วยโอ้โหฤดูกาลนี้เอ็มบัปเป้กำลังนำเป็นดาวซัลโวของลีกเอิงด้วยครับด้วยจำนวน สิบแปด ประตู ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมของเขาเองนำเป็นจ่าฝูง สิบเอ็ด คะแนนครับเส้นทางคว้าแชมป์เนี่ยสดใสมากๆเลย สุดท้ายเราก็ต้องบอกว่ากลางสัปดาห์นี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมเจองานท้าทายอีกแล้วครับบุกไปเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่อาริอันส์อารีนาครับเพื่อชี้ชะตาเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากนัดแรกเนี่ยแพ้คาบ้านมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยนะต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงสำหรับปารีสเจอกับบาเยิร์นนะครับในกลางสัปดาห์นี้ต้องมาลุ้นกันแล้วครับนัดที่สองนะโอ้โห แล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับตอนนี้ครับทั้งเมสซี่แล้วก็เอ็มบัปเป้สร้างสถิติสุดโหดจริงๆนะครับ